มาแล้วนะคะ วันนี้เปิดไพ่รอ เปิดไพ่รอ อ่ะ ใต้สำรับเป็น เป็นอีกา เอาเป็นว่าอีกาแล้วกันเนาะ อ่า จะมีการจบจากสิ่งเก่าแล้วไปเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ ในการที่การจะทำงาน การจะเป็น อ่า การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็คอยระมัดระวังในการวางตัว แต่ว่าก็จะมีผลดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณมีโชค คุณมีโชคด้านการเสี่ยงโชค ด้านการลงทุน การค้าขายของคุณ มันจะดีมากขึ้น มันจะได้เงินมหาศาลเลย ในสิ่งที่ไพ่อยากบอก ในสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอก ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ อ่า จริงๆนะคะ ถ้าเกิดโดยรวมอ่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีคุ้มครองอยู่แล้ว การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นสิ่งที่ดีที่ออกผล ที่ทำเงินให้คุณได้มหาศาล แล้วคุณมีโอกาสเสี่ยงโชค โชคจะได้จากผู้หญิงหรือวิญญาณผู้หญิง แม่นางไม้อะไรพวกนี้ค่ะ คุณจะมีโชค คุณจะได้โชคจากนั้น แล้วก็ในสิ่งที่สิ่งเก่าที่มันจบไปแล้วอ่ะ มันคือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ ตัดจบไปแล้วแต่ว่าคุณ คุณเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นใจได้อย่างสบายใจ ถ้าหางานใหม่ คุณมีโอกาสได้งานใหม่เต็มที่เลยค่ะ ได้งานที่ดีกว่าเก่าเยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวเปิดอีกสำรับหนึ่งนะคะ สตรีท คุณพร้อมมาก คุณพร้อมในความเป็นธรรม คุณพร้อมที่ ที่จะออกมาโลกภายนอก คุณพร้อมที่จะเผชิญ คือ อ่ะ เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน ไม่ต้องไปโศกเศร้าเสียใจนะคะ ไม่ต้องไปเครียดนะคะ ในสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ในสิ่งที่มันจบไปแล้ว คุณออกจากตรงความเครียดของคุณ คุณเดินหน้าขึ้นมาเมื่อไหร่ คุณมีชัยชนะ คุณมีความสุขได้อิ่มเอมมากเลย เห็นไหม ขึ้นคู่กับไพ่นี้เลย ไพ่พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ คุณเห็นไหมว่าคุณมีอิทธิพลมากมายขนาดไหน คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าทางข้างหน้าของคุณน่ะ จะเป็นยังไง อะไรที่มันจบไปแล้วให้มันจบไปนะคะ ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ เห็นไหม ไพ่มันยังขึ้นบอกว่ามันอยู่ที่คุณ มันติดที่ตัวเอง ไม่มีใครมากักขังอะไรคุณได้ มันติดที่ตัวเองนะคะ คุณสามารถเดินต่อให้ได้อย่างสง่าสวยงามได้เลย เห็นไหม คุณเริ่มแล้วหรือยัง คุณไปได้อย่างมีอิสรภาพเลยค่ะ อ่ะ ปิดท้าย ความสวยงาม ครอบครัวเงินทอง ความสุข ความเพียบพร้อม กำลังรอคุณอยู่ในทางข้างหน้านี้แล้วนะคะ คุณ คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลย ให้อีกใบหนึ่ง คือไพ่ใต้สำรับดีมากอะ มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือ มีคนพร้อมที่จะพาคุณเดิน ให้คุณเชื่อมั่นตัวเองนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นตัวเองในการเดินทางครั้งนี้ แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ รู้สึกว่าคลิปนี้มีความสุขมากๆเลยอะ เป็นสิ่งที่ เหมือน เหมือนข้างในอยากจะบอกอยู่แล้วอะ คือมีความสุขมาก คือคุณแค่คุณก้าวเดินอะ คือตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว พานชนะของคุณพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆแล้วอะ เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหม สามถ้วย คุณพร้อม คุณพร้อมมีเรื่องดีๆ ที่ให้คุณรอคุณเฉลิมฉลองอยู่แล้วเลยค่ะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะ รวยเงินทองทรัพย์สมบัติมากพูนขึ้นไปเรื่อยๆ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุข สิ่งไม่ดีคือมันได้ตัดจบไปแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย